ดีครับคุณนิดา
สวัสดีค่ะคุณพี่อนันต์แล้วก็คุณพี่ทนายด้วยค่ะ
อ๋อจ้า
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยจ้าคุณน้องเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ พอดีจะมีคำถามว่าพี่สะใภ้เนี่ยค่ะ
อืม
เขาเอาที่เนี่ย ไปจำนอง แล้วทีนี้เขาบอกว่า
อืม
เป็น10 ปีเนี่ยเขาจะได้เข้าครองสิทธิ์เหมือนเดิมโดยที่ว่า ทางเจ้าหนี้อ่ะจะทำอะไรเขาไม่ได้ อย่างนี้มันจะเป็นจริงหรือคะ
จำนองไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินไหม
ก็ อันเนี้ย
หรือเราไม่รู้
คงจะไม่ได้ไปอะค่ะ
หรือเราไม่รู้
คงจะไม่ได้ไปค่ะน่าจะเป็นที่บ้าน
เอาไปวางเอาเอกสารไปให้นายทุนถือไว้อย่างนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะโฉนดก็อยู่กับเขา
โฉนดอยู่กับนายทุนหรือว่าอยู่กับพี่สะใภ้
อยู่กับนายทุนค่ะ
อยู่กับนายทุนแล้วตอนนี้ที่ดินใครครอบครอง
ตอนนี้ก็หลานค่ะเพราะว่าพี่สะใภ้ก็ถูก อุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ่า หลานครอบครองอยู่ไอ้ใครบอกว่า10 ปีเนี่ยจะได้ที่เนี่ยนายทุนใช่ไหม
ค่ะ
เออเดี๋ยวตั้งใจฟังนะว่านายทุนมันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นการยึดไว้ประกันหนี้ที่พี่สะใภ้ไป กู้เฉยๆเชิญพี่ทนายวสันต์ตั้งใจฟังนะคุณนิดาเชิญนะ
ครับการที่นายทุนนะครับเขาเอาโฉนดของเราไปเป็นการค้ำประกันหนี้ในการที่เราไปเป็นหนี้เขาคืออาจจะเป็นหนี้เงินยืมเงินกู้กันนี่แหละ
อืม
นะครับเอาไปให้เขาถือไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทำ ที่สำนักงานที่ดินนะครับว่าเอาไปจดจำนองค้ำประกันเงินกู้เงินยืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ เอาไปทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคือทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับว่าเอาไป ให้เขาถือไว้เฉยๆ
อืม
เมื่อเอาไปถือไว้เฉยๆตรงเนี้ยถามว่าเขาจะได้ไปไหม นะครับ ยังไงเขาก็ไม่ได้ไปหรอกนะครับเราก็ครอบครองอยู่นั่นแหละนะครับบ้านเราอยู่ตรงนั้นเว้นแต่ว่าเราไม่ไปจ่ายเงินเขาแล้วจนกระทั่งเขาฟ้อง
อืม
นะครับเอาสัญญากู้เงินน่ะไปฟ้องเราเสร็จแล้วเขาก็เอาคำพิพากษาของศาลมายึดที่ดินแปลงนี้ นะครับที่เขาถือไว้นั่นน่ะพอยึดแล้ว เขาอาจจะซื้อไปนะครับจากการขายทอดตลาดหรือคนอื่นซื้อไป อย่างเนี้ยมันก็จะหลุดจากของเราไปได้
เขาก็ยึดได้ใช่ไหมคะ
นะครับ
อะไรนะ
เขาก็ยึดได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แล้วเขาก็ยึดได้ใช่ไหมคะเพราะพี่เนี่ยมันเป็น
อ่า
เลยมาแล้วมันเป็น10
ที่มัน
ปีแล้วค่ะ
ก็การที่จะยึดได้ก็ต้องเป็นไปตามที่กล่าวไปแล้วก็คือหนึ่งเราไม่ไปชำระหนี้แล้วเขามีการฟ้องมา
อืม อืม
พอฟ้องมาแล้วเราก็ไม่ได้ไปสู้คดีไม่ได้ไปทำอะไรจนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาคำพิพากษาของศาลตั้งเรื่องบังคับคดี ให้เจ้าพนักงานมายึดที่ดินแปลงนี้พอยึดเรียบร้อยแล้วก็จะมีการประกาศขายทอดตลาดนะครับ
อืม ครับ
จากกรมบังคับคดีมาว่าขายทั้งหมดเท่านี้เท่านี้เท่านี้กี่งวด เราก็ไม่ไปดูไม่ไปแลเลยนั่งอยู่เฉยๆนั่นนะครับตรงเนี้ย
อืม
มันอาจจะมีคนไปซื้อมาพอซื้อมาแล้วเขาก็เป็นเจ้าของตรงนี้เขาก็จะมาไล่เราได้แหละตรงนี้นะครับต้องระวังตรงนี้ นะครับทางที่ดีตรงนี้นะครับเราก็รีบไปเจรจานะครับกับผู้ที่เป็นนายทุนคนนี้นะครับว่าติดกันเท่าไหร่นะดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้จะไปคิด
ครับ
ผิดกฎหมายก็ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายเขาว่าด้วยการกู้ยืมเงิน ดอกเบี้ยที่เรียกเกินอัตราเนี่ยนะมันมีความผิดทางอาญาด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นโมฆะด้วยไม่สามารถที่จะเรียกดอกเบี้ยได้แล้วก็ดูไปต่อรองพูดคุยนะเพื่อที่อยากจะเอาที่ตรงนี้กลับคืนมาเป็นของเราแล้วหนี้ก็หมดกันไปนะไม่ต้องมีการฟ้องร้องกันนะครับเพราะถ้าเกิดเราปล่อยไปก็อาจจะเป็นอย่างที่ได้อธิบายไปนั้นแหละนะครับเขาก็อาจจะไปหาทนายฟ้องร้องมาเราก็ไม่ไปลงไปศาลในการที่เขาฟ้องมาเพิกเฉยไปสุดท้ายก็จะถูกยึดไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเสียหายกันไปใหญ่นะครับแก้ปัญหาก็เริ่ม
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แก้เลยตอนนี้เลยนะครับตอนนี้ถามว่าเขาได้ที่ปริยังนะครับถ้ายังไม่ฟ้องยังไม่มีการขายทอดตลาดยังไม่มีการ
ค่ะ
อย่างที่กล่าวมานะครับก็ยังไม่มีอะไรก็รีบไปเลยครับไปพูดไปคุยนะครับเพื่อเจรจานี่ให้เสร็จซะนะครับจะได้ที่ดินนี้จะได้เป็นของเราโดยที่ว่าไม่ไปอยู่กับคนอื่นนะครับ
ครับ
ค่ะก็พ่อเขาเนี่ย ที่ดินผืนเนี่ยมันเป็นชื่อของพ่อคือพี่ชายหนูอะนะคะแล้วพี่ชายหนูนะเขาเสียไปเขาก็ไม่ยอมไปทำอะไรคือไม่ฟ้องไม่อะไร แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นของลูกก็ต้องไปฟ้องชื่อพี่ใช่ไหมคะแล้วโฉนดไม่มี
คือคือ
จะฟ้องได้เลยคะ
คือสรุปแล้วคือสรุปแล้วที่ดินเนี้ยมันเป็นที่ที่ยังไม่มีการจัดการมรดกถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
เสร็จแล้วก็มีพี่สะใภ้เนี่ยเอาโฉนดที่มันยังไม่จัดการเนี่ยไปให้นายทุนถือไว้ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
เออเอาอธิบายย้อนไปอีกพี่วสันต์ที่เนี้ยที่นายทุนถือเนี่ยมันเป็นมรดกนะอ่ะเชิญฮะเออ
ครับ ครับ ถ้าเป็นมรดกนะผู้ที่เป็นทายาทนั่นนะต้องเข้าไปจัดการ
อ่า
นะครับก็คือไปจัดการ ร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อ เสร็จแล้วนะครับในเรื่องตรงนี้มันก็จะไป
อืม
ดึงเหมือนกับไปดึงเอกสาร ที่ นายทุนเขาถือไว้เนี่ยเดิมเป็นชื่อคุณพ่ออยู่
ครับ
ไปบอกเขาเลยว่าคุณพ่อผมเราเสียแล้ว นะ
อืม
เป็นหนี้กันเนี่ย นะมันไปถือคุณพ่อไว้เนี่ยมันไม่ได้เราก็ต้องมาผ่านพวกผมเนี่ยเพราะพวกผมเนี่ยเป็นทายาทเป็นบุตรเป็นลูก นะซึ่งจะต้องไปจัดการมรดกนะถ้าจัดการมรดกแล้ว นะเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยเอาค่อยมาคุยกันได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราไปจัดการเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับก็คือไปจัดการมรดกเปลี่ยนชื่อจากคุณพ่อนะครับมา
อืม
ใส่ชื่อในฐานะที่เป็นทายาทนะทั้งหลายไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเวลาจะทำอะไรต่อไปตรงนี้นะครับก็คือการจะไปพูดไปคุยอะไรต่อไปกับทางผู้ที่เป็น
ครับ อืม
นายทุนนะครับที่เอาโฉนดเราไปเนี่ยนะครับ เขาก็อยากจะมาคุยกับเราแล้วแหละเพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจมีสิทธิตามกฎหมายแล้วก็คือเป็นทายาท โดยธรรมนะเป็นผู้รับมรดกของคุณพ่อแล้ว ทีนี้ส่วนหนี้เนี่ยเป็นหนี้ของคุณพ่อหรือเปล่าถ้าไม่ใช่หนี้เป็นหนี้ของพี่สะใภ้ก็ไปว่ากันเองเหอะนะอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันทรัพย์มรดกของพ่อผม
อืม อ่า
นะ อย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ในการที่ตรงนี้เราก็จะได้เปรียบนิดหน่อยแล้วล่ะนะครับว่าอันนี้มันคุณพ่อไม่ได้เป็นหนี้คุณนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะและคุณก็ไม่ได้ให้คุณพ่อเนี่ยไปทำจำนองจดทะเบียนต่อทางเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดินที่จะมีผลผูกพันนะการที่เอาของพ่อไปถือไว้เนี่ย
ครับ อืม
มันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะเจ้าเนี่ยนะบอกให้เลยนะครับ
เออเออเออ
นะทายาทก็ไปจัดการซะ นะแล้วก็ให้พี่
อืม
ค่ะแต่ทีนี้ว่าเขาไอ้เนี่ยค่ะ
สะใภ้ไปแก้ไขอย่าไปเบี้ยวเขา
พี่ชายก็ไปเซ็นไว้เขาด้วยค่ะไปเซ็น
นะแต่พี่สะใภ้เราก็เอาไปโดยที่ว่า จริงๆไม่มีอำนาจหน้าที่เอาไปหรอกนะครับเพราะถ้าคุณพ่อให้ไปอย่างเงี้ยคุณพ่อทำหนังสือนะคุณพ่อที่ก่อนตายทำเอาไปให้เขาไปยึดถือไว้อะไรไว้อย่างนี้ก็ฟังได้อยู่นะครับ
อ่ะ
ค่ะอันเนี้ยไปเซ็นไว้เขาเลยแหละค่ะ เซ็นไว้ให้เขานี่
คืออย่างนี้ครับ คือคำว่าเซ็นไว้เนี่ยถ้าไม่เห็น เราก็จะไม่ลงรายละเอียดให้เนาะ ในข้อเท็จจริงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าการเซ็นเนี่ยเซ็นแค่ไหนอย่างไรตอนนี้หน้าที่ของพวกคุณคือทายาทไปยื่นตามที่ทนายบอกยื่นขอจัดการมรดก
ครับ
ทีนี้เนี่ยการยื่นจัดการมรดกมันก็คือต้องมีเรื่องของทรัพย์บัญชีทรงบัญชีทรัพย์ทีนี้มันจำเป็นไหมต้องเอา โฉนดจากนายทุนไปหรือเราไปยื่นได้แต่อ้างอิงอย่างเงี้ยช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงพี่วสันต์ฮะ
ครับ ครับการที่เราไปยื่นคำร้องในการจัดการมรดกนะครับของ
อืม
พ่อเรานะครับซึ่งเป็นเจ้ามรดกผู้ตายนะครับ
ครับ
ตรงนี้คุณพ่อก็มีโฉนดอยู่แปลงนี้แหละนะครับที่ไปจำนองจำนำเขาโดยที่ว่าไม่ได้ไปทำเป็นหนังสืออะไรหรอกนะครับตรงนี้จริงๆกฎหมายถือว่ามันแค่เอาไปยึดถือเฉย
อืม
มันไม่มีผลตามกฎหมายหรอก นะครับเราก็ไปคัดเอาครับ
อืม
ไปคัดให้รับรองจากที่ดินนั่นแหละคัดรับรองสำเนาถูกต้องมาว่าที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ของคุณพ่ออยู่ชื่อคุณพ่ออยู่ เอาตรงนั้นไปก็พอเสร็จแล้วก็เอาไปเสนอศาลว่าเนี่ยคุณพ่อที่ตายเนี่ยท่านมีทรัพย์คือที่ดินแปลงเนี้ย นะศาลเห็นแล้วก็ใช่ตามนี้มันก็ไม่ได้ระบุบอกไปจำนองใครเลยตรงนั้นมันจะไปเพียวอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปผ่านขั้นตอนให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ได้ทำเป็นหนังสือไม่ได้จดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ก็ถือว่ามันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้กฎหมายเขาจะยอมรับ
ครับ
ได้ว่าเป็นการจำนองถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องไปทำที่ที่ดิน
อืมอืม
นะ แต่อันนี้ไม่มีก็เพียวๆอยู่ไปดูที่ดินก็เอาไปคัดรับรองมาแล้วก็ไปยื่นศาลเมื่อไต่สวนศาลก็จะให้เราเป็นผู้จัดการมรดกในทรัพย์ที่เราไปยื่นนี่แหละว่าเป็นทรัพย์ของคุณพ่อเรานี่แหละ
ครับ
นะครับจากนั้นแล้วนะครับเราก็ค่อยไปเดินเรื่องในการที่จะทำนั่นทำนี่ก็ว่ากันไปถ้าอยากจะให้ดีหน่อยนะเราจะได้ไม่ไปขัดแย้งกับนายทุนเขาเดี๋ยวก็จะหาว่าเราเนี่ยไปแจ้งความเท็จว่าคุณพ่อไปทำหนังสือไว้ว่าที่ดินแปลงนี้ให้เขายึดไว้นะเนื่องจากไปค้ำประกัน
อ่า อ่า
กับพี่สะใภ้พี่สาวอะไรไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเป็นเสียหายตรงนั้นนะครับว่าเราเนี่ย ไปให้การมันไม่ถูกต้องในการที่จะไปออกโฉนดแทนอย่างเงี้ยนะครับก็ไปพูดตรงๆเลยตอนนี้ผมเนี่ยเป็นทายาทเป็นผู้มีอำนาจแทนคุณพ่อแล้ว
อืม ครับ
นะและที่ดินแปลงเนี่ยเราก็ไปดูเสียว่ามันไปเกี่ยวไปพันอะไรกับเขาถ้าไม่เกี่ยวแล้วก็ขอคืนมานะถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ให้แล้วก็ฟ้องศาลได้นะว่าคุณมายึดถือได้ยังไงนะหลักฐานเอกสารคุณพ่อก็ไม่เคยบอกไว้ว่านั่นเอาไปแล้วคนเอาไปนี่ก็ไม่มีอำนาจที่จะเอาไปอย่างนี้เป็นต้นก็ไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมอ่ะ
แต่แนะนำเบื้องต้นนี่ก็คือเราต้องทำแบบนี้นะครับว่าไปดูของเราให้ชัดเจนแบบมาทำเป็นเราเป็น ทายาทผู้มีสิทธิ์ก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณพี่ทนายแล้วก็คุณพี่อนันต์มากค่ะ
ครับ
รีบทำนะจ๊ะถ้าเอกสารหนูมีที่พ่อไปเซ็นไว้หรือเอกสารอะไรมีส่งมานะเพราะการที่จะเปลี่ยนจากชื่อพ่อไปเป็นชื่อของบุคคลที่เป็นนายทุนมันมีหลายวิธีการเราอยากเห็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ได้ตอบตรง เช่นพ่อไปมอบอำนาจไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นมีไหมหรืออย่างไงอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยแต่ถ้ามันไม่มีก็ไปรีบดำเนินการตามที่ทนายแนะนำเมื่อสักครู่นะขอบคุณนะครับคุณนิดาสวัสดีครับ
ครับ